สวัสดีครับ พบกับบอลทางช่อง BP CARADIUM นะครับ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะครับผมบอลก็จะมาอัปเดตบอนสีให้เพื่อนๆนะครับผมวันนี้บอลมีบอนมาแบ่งปันนะครับ จำนวนไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ จะมาบอกว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผมตู้บอนทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ด่างกับไม้ป้ายนะครับเขาก็จะทนแดดไม่ค่อยได้นะครับผมก็เลยจะต้องมีสแลนอีก ผืนหนึ่งนะครับรองอยู่บนตู้อย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าขี้เกียจเอาขึ้นไป แปะข้างบนอีกหนึ่งอันนะครับผมเดี๋ยววันนี้บอลพามา ชมต้นไม้ที่แบ่งปันนะครับผมต้นไม้ที่แบ่งปันนะว่ามีต้นไหน บ้างนะครับผมมีต้นไหนบ้างนะครับ เรามาดูตู้นี้กันก่อนนะครับผมตู้นี้บอลมีต้นนี้มาแบ่งปันนะครับผม ต้นนี้ ครับต้นนี้เป็นพรเจ้าสัวนะครับแต่ตัวนี้เป็นหน้าด่างขาวเขาจะมีสองหน้านะครับผมมีด่างแดงกับด่างขาวนะครับหน้านี้ก็สวยมากๆเลยนะครับผมหน้านี้ก็สวยมากๆเลยครับ ราคาของบอลจะรวมค่าขนส่งแล้วนะครับผมจะรวมค่าขนส่งแล้วนะครับผม ต้นนี้ถ้าใครรับอยู่ที่250 บาทนะครับเจ้าสัวหน้าด่างขาวนะครับเจ้าสัวหน้าด่างขาวสวยมากๆนะครับผมหน้านี้ครับผมยิ่งโตยิ่งสวยแล้วก็แม่เขาก็จะให้ลูกออกมาดีเลยนะครับ ลูกออกมาสวยเลย ต้นต่อมานะครับต้นนี้เป็นปีมะโรงนะครับ ปีมะโรงบอลขายให้ในคลิปนี้นะครับผมในคลิปนี้นะครับปีมะโรงต้นละ160 บาทนะครับ160 บาทบอลมีจำนวนนะอย่าบอลพาไปดูทีละตู้นะครับต้นนี้160 บาทสวยๆเลยนะครับผม ยอดมงกุฎนะครับยอดมงกุฎใบใหม่ออกมาด่างนะครับต้นนี้ถ้าใครรับ120 บาทนะครับ120 บาทนะครับ เนี่ยครับเนี่ยกำลังโตแล้วนี่พรจะสวยอีกหน้าหนึ่งเขาจะเป็นสีแดงนะเดี๋ยวถ้าโตได้ที่แล้วเดี๋ยวบอลจะมาแบ่งปันนะ แล้วก็มีต้นต่อมาเป็นอสงไขยนะครับ อันนี้เป็นหน้าเทพเลยนะครับผมอสงไขยหน้าเทพนะครับป้ายลึกนะครับแล้วก็ใบใหม่มานี่เป็นชมพูชัดมากนะครับ ต้นนี้ถ้าใครรับนะครับบอลปล่อยอยู่ที่250 บาท รวมส่งนะครับ250 บาทรวมส่งแล้วนะครับผม เพชรบ้านปทุมนะครับผมเพชรบ้านปทุม เพชรบ้านปทุมเป็นบอนป้ายชิ้นหนึ่งที่สวยเลยนะครับผมต้นนี้บอลให้อยู่ที่180 บาทนะ180 บาท ศิรานักปราชญ์ครับไม้หน่อ350นะครับ ไม้หน่อนะครับไม้แยกหน่อนะศิรานักปราชญ์ นะครับผมสวยมากๆนะครับต้นนี้300เมื่อกี้บอลบอกให้350ใช่ไหมบอลให้350นะครับ นี่ แล้วก็เพชรเจ็ดสีครับนี้ด่างเทพเลยนะบอลอัพเป็นกระถาง5แล้วนะครับถ้าใครรับต้นนี้นะครับบอลปล่อยให้นะครับเพชรเจ็ดสีนะ ต้นนี้อยู่ในกระถาง5นะครับผมบอลปล่อยให้อยู่ที่200 บาทรวมส่งนะ200 บาทรวมส่งนะครับผม แล้วก็มีณเมืองนนท์หน้าเทพนะครับน่าจะแผงนะครับ แผงออกมาหน้าแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ เขาจะเป็นแบบชมพูนะครับต้นนี้บอลปล่อยอยู่ที่350 บาทนะ350 บาท นะครับ350 บาทรวมส่ง ศิลาเพชรนะครับ ต้นละ200 บาทนะครับศิลาเพชรนะครับใครยังไม่มีนะครับเก็บได้ก็เก็บเลยนะครับเพราะว่าให้ลูกสวยเหมือนกันนะครับสำหรับศิลาเพชรนะแล้วก็ลูกไม้นะครับต้นนี้120 บาทนะครับ120 บาท นะครับเพชรสีมันมีต้นใหญ่นะแต่ต้นนี้ด่างไม่มากนะถ้าใครตาเอาไปตั้งแม่นี่ได้ลูกสวยนะครับ ต้นนี้มันปล่อยอยู่ที่140 บาทนะ เอาไป140 บาท แล้วก็ลูกไม้ด่างตัวนี้นะครับ ลูกไม้ด่างตัวนี้ต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับถ้าส่งอาจจะมีใบช้ำน้ำได้นะครับผมใบช้ำน้ำได้นะแต่ถ้าใครรับก็160 บาทนะ160 บาทนี่เจ้าสัวหน้าแดงนะครับ เจ้าสัวหน้าแดงนะแต่เขาด่างน้อยนะบนปล่อยให้150 บาทนะ150 บาท แล้วก็มี อันนี้ธาตุบางแก้วนะครับธาตุบางแก้วต้นโตๆอย่างนี้นะครับ160 บาทรวมส่งนะ160 บาทธาตุบางแก้วปล่อยอยู่ที่160 บาทเอง160 บาทเอง มี ต้นนี้เป็นพรหมพิมานนะครับป้ายลึกๆชัดๆอย่างนี้เลยอยู่ในกระถาง5นะครับผมอยู่ในกระถาง5ต้นนี้บอลปล่อยอยู่ที่200 บาทนะครับ200 บาทรวมส่งนะ ฉัตรทินกรนะครับผมฉัตรทินกรนะต้นนี้นะครับต้นใหญ่แล้วนะ200 บาทรวมส่งครับ200 บาทรวมส่งนะแล้วก็มี สาวนครชัยศรีนะครับอันนี้หน้าเทพเลยนะครับ อันนี้หน้าเทพนะครับหน้านี้หายากด้วยหน้านี้หายากถ้าใครรับนะบอลปล่อยอยู่ที่ หน้านี้นะครับ380 บาท380 บาทรวมส่งนะครับ ลูกไม้ใบกลม120นะครับ แล้วก็มี ต้นนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับ อ๋อแต่ใบนี้น้องเสียนะโอเคครับเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวรักษาน้องดีแล้วก็มาปล่อยให้นะครับ เพชรสุวรรณโชติครับแม่เขาสวยมากเดี๋ยวพาไปชมนะครับต้นแม่เขาสวยมากๆนะต้นนี้อยู่ในกระถาง5นะครับ250 บาทรวมส่งนะครับ250 บาทรวมส่ง แล้วก็มี ต้นนี้เป็น รัตนรุ่งเรืองนะครับ หน้านี้น่าเก็บมากๆหน้านี้สวยมากๆนะครับ ต้นนี้สวยด้วยนะครับใบใหม่ออกมาฮาร์ปเลยนะครับ ฮาร์ปเลย นะครับนี่น่าจะได้เชื้อฮาร์ปนี่ก็ฮาร์ปนะครับ ด่างทุกใบนะครับต้นนี้บนปล่อยให้นะครับผม390 บาท390 บาทนะครับ แล้วก็มีรักเอยนะครับเป็นไม้หน่อนะ ถ้าใครรับ250 บาทนะครับ250 บาทเป็นไม้หน่อนะครับผมเป็นไม้หน่อ สีกาญจนาเจน2นะครับ สีกาญจนาเจน2นะครับอันนี้หน้าเทพเทพเลยนะครับผม หน้าเทพมากสวยมากๆนะครับ550 บาทรวมส่งนะครับ550 บาทรวมส่งนะครับผม หลวงตาเมือง มีหลวงตาเมืองนะครับอยู่ในกระถาง5เหมือนกันหลวงตาเมือง550เหมือนกันนะครับผมอันนี้ด่างทุกใบนะครับด่างทุกใบ550 บาทรวมส่ง ครับผม นี่บอลบอกว่าใครที่ จับศิลาหุ้มทองนะครับผมจะได้ลุ้นนะครับเนี่ยเป็นศิลาหุ้มทองนะครับ ต้นเนี้ยบอลผ่าแผงนะครับต้นนี้ผ่าแผงออกมานะครับ เนี่ยศิลาหุ้มทองเขามีหลายหน้านะครับผมก็พยายามเก็บหน้าที่สวยๆมาไว้นะครับผมเพราะว่ายิ่งโตจะยิ่งสวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับศิลาหุ้มทองนะครับ อันนี้เป็น ลูกไม้ ไปดูกันอีกตู้นะครับตู้อื่นอีกตู้นึงนะครับ บอลพาไปชมอีก มาชมต่อกันตู้นี้นะครับผม ตู้นี้ก็น่าจะมีแบ่งปันนะครับผมน่าจะแต่ตู้นี้ก็คือจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม นี่ต้นนี้เป็นชมพูทวีปนะครับ ชมพูทวีปเนี่ยด่างทุกใบนะครับด่างสวยๆทุกใบต้นนี้อยู่ที่150 บาทนะครับ ชมพูทวีปต้นละ150 บาทนะครับต้นละ150 บาทด่างทุกใบนะครับแล้วก็ไก่เศรษฐีหวานๆอย่างนี้นะครับถ้าเป็นฟอร์มกอเขาจะสวยมากๆเลยนะครับต้นนี้ใหญ่ใหญ่มากเนี่ยครับผมให้ดูนะถ้าใครรับ180 บาทนะครับไก่เศรษฐีแบบไซส์ใหญ่แล้วนะครับไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10แล้วคือสวยมากๆเลยนะครับบอลเก็บไว้หลายต้นเลยนะ นี่นะครับ อันนี้ ศิลาเพชรนะครับศิลาเพชร ต้นนี้เล็กนิดนึงนะครับผมต้นนี้เล็กนิดนึงแต่ก็สวยนะครับขนส่งง่ายนะครับต้นนี้นะต้นนี้บอลให้อยู่ที่180 บาทละกันครับผมนะครับศิลาหุ้มทองอันนี้หน้าด่างเนี่ยแต่เป็นด่างชมพูนะครับเนี่ยด่างชมพูนะ กระถาง5นะครับต้นนี้บอลปล่อยให้นะครับผม250 บาทรวมส่งนะครับ250 บาทรวมส่ง เทพอัศรานะครับผมแต่อันนี้เขาด่างน้อยนะครับเขาด่างน้อยแต่เลี้ยงยังไงโตแน่ๆนะครับแล้วก็ผ่าออกมาได้ลูกสวยแน่ๆนะครับมีกาบนะครับ เขามีกาบนะ ได้ลูกสวยแน่ต้นนี้บอลปล่อยให้พิเศษเลย150 บาทนะเทพอัศราต้นนี้นะครับเทพอัศราแล้วก็มีตับจังหวัดราชบุรีเป็นบอนใบกลมนะครับทรงเขาจะ สูงนิดนึงนะครับเนี่ย กัดสีมาเขาจะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับสวยแบบนี้นะครับ สำหรับตับจังหวัดราชบุรีนะต้นละ120 บาทนะครับต้นละ120 บาท แล้วก็เรียกทรัพย์นะใบแข็งแรงมากๆเลยเนี่ย บอลเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับต้นนี้บอลปล่อยอยู่ที่150 บาท150 บาทราคารวมส่งนะถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามมันได้ที่ 0816282752 นะครับยังเหลือ นพเก้านะครับน่าจะแผงนะครับหน้านี้นะครับเนี่ย สวยมากๆนะครับ สวยแบบ เป็นสีชมพูที่แบบว่าทั้งใบนั้นนพเก้าเขาจะเป็นเหลืองขาวแล้วก็ แดงนะครับตอนนี้น่าจะแพงนะครับผมก็คือ ชมพูทั้งหมดนะครับบอลปล่อยไปแล้ว1ต้นนะครับบอลผ่าได้มีอยู่2ต้น3ต้นนะครับบอลตั้งแม่ไปต้นหนึ่งเหลือต้นนี้นะครับบอลปล่อยให้250 บาทนะต้นใหญ่แล้วนะครับเปลี่ยนเป็นกระถาง10ได้เลยนะครับรากเขาล้นแล้วเนี่ยต้นใหญ่แล้ว สวยมากๆนะครับ250 บาทรวมส่ง250 บาทรวมส่งนะ แล้วก็มีศิลาเพชรต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้ต้นโตโตเลย ก็อย่าหาวิธีส่งให้นะถ้าใครรับนะครับต้นนี้บอลปล่อยให้300 บาทนะ300 บาทใหญ่แล้วนะ คือเอาไปตั้งแม่แป๊บเดียวก็ผ่าได้แล้วนะครับผม มีไอยเลสนะครับไอยเลสผ่าก็มีหลายหน้านะ ไอยเลสต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะนี่บอลให้ดูสีเขาที่ใบนะครับ ไอยเลสนะครับจะ dark dark นิดนึงนะครับผม dark dark แต่ลายเขาแบบสวยมากๆนะต้นนี้200 บาทรวมส่งเป็นไม้หน่อนะครับเป็นไม้หน่อ200 บาทรวมส่งนะ แล้วก็มี มหาเศรษฐีชื่อเป็นมงคลมากนะครับมหาเศรษฐีนะ มหาเศรษฐีแบบป้ายสวยๆอย่างนี้นะต้นนี้บอลปล่อยให้200 บาทรวมส่งนะกระถาง5นะครับกระถาง5 200 บาทรวมส่งใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงบอลปล่อยให้280 บาทนะ280 บาท อันนี้สีกาญจนานะครับแต่เป็นเจน1นะถ้าเขาโดนแดดดีนะครับผมเขาจะแบบกัดชมพูหวานๆอย่างนี้เลยนะต้นนี้180 บาทรวมส่งนะต้นใหญ่แล้ว สีกาญจนานะครับ180 บาทรวมส่งนะ เพชรสุวรรณโชตินะครับ180 บาทนะหน้านี้นะ หน้านี้ถ้าเขาด่างทุกใบอย่างเงี้ยผ่ามายังไงก็ลูกก็สวยนะอันนี้หลอดใหม่ออกมาเหลืองแล้วนะครับเหลืองเลยด่างนะครับ เนี่ยถ้าใครรับบอลมีจำนวนอยู่ลองทักถามมันได้นะครับ ลองทักถามมันได้ลูกไม้120 บาทนะครับเป็นลูกไม้ใบกลมนะ120 บาทนะครับหูเขาจะชิดอย่างเงี้ยเลย เนี่ยครับ120 บาท มีเมืองเชียงใหม่เหมือนกันเมืองเชียงใหม่ก็120 บาทรวมส่งนะ สวยมากๆแม่ยิ่งกัดยิ่งแก่เขาเรียกอะไรนะยิ่งมีอายุยิ่งจะสีสดขึ้นนะครับผมเมืองเชียงใหม่น่าจะมีอยู่2ต้นนะต้นละ120 บาท ต้นละ120มีพบรัก พบรักนะครับ250 บาทรวมส่ง250 บาทรวมส่งนะครับ พบรักนะ ชินบัญชรนะครับผมเริ่มกัดสีแล้วนะครับ นี่ชินบัญชรกัดสีละเนี่ยนะครับ ต้นละ150นะครับมันมีจำนวนอยู่นะลองทักถามมันได้นะครับชินบัญชรนะ เป็นบอน อีกตับหนึ่งที่สวยสวยมากๆนะครับสำหรับชินบัญชรนะครับนี่ ใครรับแจ้งมันได้นะครับผมอันนี้ศิลาหุ้มทองอีกหน้าหนึ่งนะครับผมเขาด่างนะครับเนี่ยเขาด่างนะแต่เขายังไม่เปิดนะยังไงโตมาก็ต้องเปิดนะครับเพราะว่าเนี่ยมันมีเชื้อด่างอยู่นะครับต้นนี้200 บาทนะครับแล้วก็กำเนิดพลอยเหลือต้นเดียวต้นใหญ่ๆเลยนะ เหลือต้นเดียวต้นใหญ่ๆนะ350 บาท รวมส่ง ยิ่งโตเขาจะเป็นแบบกัดสี กัดสีจะเหมือนคล้ายๆงามวงวานชัดธินกรแล้วเหมือนชัดธินกรนะครับเขายังจะกัดสีเปิดต้นนี้นะ แล้วก็ลูกไม้ต้นละ120ใบกลมบอลให้ดูก่อนต้นที่หนึ่ง แล้วก็ ต้นที่สอง บอลมีลูกไม้ด่างที่เพาะเองนะครับ แต่มันต้นใหญ่แล้วนะถ้าจะรับเนอะ180 บาทนะขอดูหน้าได้นะ เนี่ยครับแต่มันต้นใหญ่มากๆนะเอาไปตั้งแม่ ทำพันธุ์ได้นะเก็บไว้ตั้งแม่แล้วก็ รอดอกรอเกสรได้นะครับถ้าใครรับร้อยบอลให้150 บาทนะ มีนะครับลูกไม้ด่าง เดี๋ยวบอลให้ดูอีกต้นเขาให้ลูกนะบอลไม่แยกให้นะเนี่ยครับเอาให้ลูกไปเลย เนาะถ้าใครรับก็150 บาทเอาลูกไปเลยเนี่ยครับลูกด่างๆสวยๆอย่างนี้เลยนะ ต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ของสวนเองนะบอลเพาะเอง นะเดี๋ยวไปดูกันตู้ต่อไปเลยนะครับผมตู้ต่อไป มาชมกันต่อตู้นี้เลยนะครับ ตู้นี้นะครับ ตู้นี้บอลมี ต้นนี้ธาตุบางแก้วนะครับต้นนี้เป็นธาตุบางแก้วนะ ธาตุบางแก้วบอลปล่อย ต้นละ150 บาท อันนี้นะเป็นไซส์นี้นะครับน่าจะเหลืออยู่ ในตู้นี้2ต้นนะครับ นี่ ยิ่งโตยิ่งกัดสีสวยนะครับผมธาตุบางแก้วนะ ถ้าใครรับก็แจ้งมาได้เลยนะครับแล้วก็นพเก้านะครับผมนพเก้าหน้านี้ต้นนี้ต้นเล็กหน่อยนะครับ180 บาทนะ180 บาทนะครับผมแล้วก็มีลูกไม้ ใบกลมเปิดๆนะ ต้นละ180 บาทนะครับมีอยู่2ต้นนะยิ่งโตยิ่งกัดสีสวยให้ลูกสวยด้วยขอบอกเลย อันนี้หลวงตาเมืองนะเนี่ยครับเมื่อกี้บอลพาไปดูแล้วโอ้สีเจ็บมากบอลมีหลายต้นอยู่ ของหลวงตาเมืองนะ แล้วก็อันนี้ ครับเป็นบอนกาบดำนะครับ แล้วก็มีด่างติดมาด้วยนะครับผมอันนี้แอบกาบด่างนะต้นนี้ติดจองไปแล้วนะครับผม ติดจองไปแล้ว นะครับถ้าหลุดจองไงอย่าบอลแจ้งนะครับ มีสุดรักนะครับ สุดรักไซส์นี้160 บาทนะด่างนะครับนี่ด่างทั้งใบเลยนะครับ แล้วก็ให้เท่ากันนะครับอันนี้ด่างเยอะหน่อยนะด่างเยอะหน่อยก็จะโตช้าหน่อยนะครับ160 บาท นะครับ สีกัญจนาต้นนี้โอ้ต้นนี้ก็สวยนะครับต้นนี้ก็สวยนะ ต้นนี้บนให้160 บาทเท่ากัน สำหรับคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้นะ แล้วก็อาจารย์คงนะครับ160 บาทเหมือนกัน อาจารย์คงนี่ยิ่งโตเขาจะยิ่งกัดสีชมพูนะครับใบเขาเป็นบอนป้ายนะบอนป้ายใบกลม บอนป้ายใบกลมนี่มีอีกต้นหนึ่ง นะครับ อันนี้บอลจำชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าโตมาจะเหมือนคือผ่าแล้วแบบป้ายชื่อหาย เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง ครับแล้วก็มีเศรษฐีพันล้านนะครับ เศรษฐีพันล้านนะ ต้นนี้ไซส์ประมาณนี้นะครับผมไซส์ประมาณนี้นะแต่เขาด่างทุกใบนะถ้าใครรับ150 บาทนะไซส์นี้นะครับผมไซส์นี้ถ้าโตขึ้นก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเลยนะครับ มงคลมณีนะครับผมไซส์นี้นะ ไซส์นี้เหมือนกันนะครับผม150 บาท150 บาท นะครับแต่ถ้าโตขึ้นมาก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับผมบอก เดี๋ยวบอลพาไปดูอีกนะครับว่ามีตู้ไหน ที่แบ่งปันได้อีกนะครับผม มาดูกันต่อ มีหลายตู้อยู่เหมือนกันนะครับผม นี่ครับเนี่ยนะถ้าใครรับปีมะโรงนะครับผมเนี่ยครับผมใครรับปีมะโรงนะราคาหลักร้อยเองนะครับผมนะบอลให้เท่ากันเลยนะครับผมบอลให้เท่ากันแบบเหมือนตู้เมื่อกี้เลยครับเหมือนตู้เมื่อกี้เนี่ยครับเขาอยู่เยอะๆเขาจะสวยมากๆนะครับผม ตู้นี้นะครับผม ในคลิปนี้นะก็พิเศษสำหรับปีมะโรงนะครับเพื่อนๆท่านไหนก็คือสนใจทักมาหาบอลได้นะราคาหลักร้อยนะครับปีมะโรง นะครับผมนี่นะครับมีหลายต้นนะเดี๋ยวบอลขึ้นราคาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเนี่ยปีมะโรงถ้าใครสวยทุกหน้าแล้วนะครับเนี่ย เป็นแบบเป็นดงชมพูเลยนะครับผมเป็นดงชมพู ชอบมากๆนะครับปีมะโรงนะ แล้วก็มีเนี่ยบอลได้ลูกไม้ ป้ายที่สวนมาเขาเรียกอะไรอันนี้ลูกไม้ด่าง ผ่า เขาเรียกเพาะเมล็ดนะครับได้ด่างออกมาสวยหลายๆต้นเลยนะครับเดี๋ยวโตแล้วบอลจะ มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับผมเนี่ยครับก็ตอนนี้กำลังรอดูฟอร์มอยู่ นะครับกำลังรอดูฟอร์มอยู่กระดูกแดงนะครับกระดูกชมพูแล้วก็เนี่ยหน้าแดงๆอย่างเงี้ยนะครับอ๋อมีมณีจันทร์ด้วยนะครับ มณีจันทร์ไซส์นี้นะไซส์นี้180 บาทนะครับ โตมาแล้วสวยมากๆนะมณีจันทร์บอลให้ทุกต้นนะครับ180 บาท นะ มีจำนวนอยู่ 4-5 ต้นอยู่นะครับเนี่ย มณีจันทร์นะครับ180 บาทมี ต้นนี้น่าจะเป็น รัตนจันทร์นะครับแต่เขาลุ้นด่างนะถ้าใครรับ120 บาทนะ เอาไปลุ้นนะครับผมเอาไปลุ้นนะครับ มณีจันทร์นะครับต้นแม่ด่างสวยมากขอบอก มณีจันทร์ มีเจ้าสัวนะครับ เจ้าสัวนะครับโตมาเขาจะเหมือนคล้ายๆกับเจ้าปอแก้วแต่เขาจะด่างสวยมากเลยนะครับผมเจ้าสัวต้นละ160 บาท นะครับมีอยู่2ต้นเองครับผมหมดแล้วเจ้าสัวนะครับเดี๋ยวบอลขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูนะครับผมเจ้าสัว160 บาท มาอีกแถบนึงนะครับมาอีกแถบนึงนะ นี่ ลูกปลาคาร์ฟของบอลไซส์นี้เหลือ3ต้นนะครับเนี่ย เขาด่างป้ายมาแล้วนะครับ สวยมากๆนะครับเนี่ยฟอร์มเขาได้แล้วนะครับต้นนี้บอลปล่อยอยู่ที่350 บาทนะครับลูกปลาคาร์ฟเนี่ยครับ เขาด่างมาแล้วนะครับต้นที่1นะครับ ต้นที่2นะครับ ต้นที่3นะครับต้นที่3มี3ต้นชมพูทวีปมีจำนวนอยู่นะครับผมทักหาบอลได้นะทักหาบอลได้เลย ฉัตรทินกรนะครับผมอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่พรเจ้าสัวเนี่ยอันนี้เขาเรียกด่างแดงนะครับ ด่างแดง เนี่ยอย่างเงี้ยก็สวยนะครับผมก็สวยนะแต่ต้นนี้ยังไซส์เล็กนะถ้าใครรับก็บอลปล่อยให้นะพรเจ้าสัวหน้าแบบอันนี้กระทัดรัดเลยนะ200 บาท รวมส่งนะครับ เนี่ยแต่เขาด่างทุกใบนะครับอันนี้ก็200 บาทรวมส่งนะ200 บาทรวมส่ง มีต้นนี้เป็นจตุรเทพนะ แต่ยังเล็กอยู่เลยอะครับผมยังเล็กอยู่ถ้าใครรับก็ทักมาหาบอลได้นะครับถ้าใครเลี้ยงได้ก็ทักหาบอลได้มันก็จะแบ่งปันได้นะครับผมมันก็จะแบ่งปันได้ ต้นนี้เป็น รัตนจันทร์ป้ายนะครับ แต่น้องยังเล็กอยู่นะครับผมน้องยังเล็กอยู่ เขายังขายราคาแรงอยู่เลยนะครับป้ายนะบอนป้ายรัตนจันทร์นะอันเนี้ยป้ายทุกใบเลยนะครับผมป้ายทุกใบถ้าใครรับได้ว่าต้นขนาดนี้ลองทักหาบอลนะบอลปล่อยอยู่ที่380 บาทนะ380 บาท เพชรจรัสแสงด่างนะครับ เขาด่างนะต้นไซส์นี้นะครับผม300 บาท300 บาท นะครับ เนี่ยเดี๋ยวบอลจะมีมาปล่อยนะครับเนี่ยเรนูนครของสวนนี่คือหน้าเทพมากเลยนะครับ หน้าเทพมากๆเดี๋ยวรอให้โตอีกนิดนึงนะครับเขาด่างจัด กลัวส่งไปแล้วแบบ เดี๋ยวซุดแล้วใบหาย <laughs> เนี่ย ด่างจัดอย่างเงี้ยเลยหายไปเลยทั้งต้นนะครับ โอกาสที่มันจะหายไปทั้งต้นมีสูงมาก เดี๋ยวไปดูอีกนะครับเผื่อมีอีกนะครับเดี๋ยวมันพาไปดูอีกตู้หนึ่ง นะครับ ใส่แบบแยกๆกันไว้ครับไม่ได้รวมนะครับว่าเผื่อ อ๋ออันนี้สวยมากนะครับสาย dark นะต้นนี้เป็นราหูอมจันทร์นะครับผมราหูอมจันทร์เป็นไม้ที่ให้ลูกเทพๆทั้งนั้นเลยนะครับผมสวยมากๆนะครับถ้าใครรับนะต้นละ150 บาทนะครับ เขาจะถ้าโตขึ้นเขาจะกัดสีนะครับผมกัดจากข้างในครับออกมาข้างนอกแล้วแต่เขาก็ยังเป็นแบบบอนสาย dark นะครับบอนสาย dark นะถ้าใครรับนะ150 บาทนะครับ150 บาทนะราคารวมส่งแล้วนะครับ มีเพชรราชานะครับผมเพชรราชาต้นนี้เขาด่างเทพเลยนะต้นนี้ด่างเทพเลยนะครับเพชรราชา180 บาทนะ แล้วก็พญานาหมื่นนะเอาไป120 บาท พญานาหมื่นนะต้นนี้ใหญ่แล้วนะครับผมเจ้าพญานาหมื่นนะผ่ามาจาก อสงไขยนะครับเจ้าพญานาหมื่นนะ เอาไป ราคากันเองนะครับ เนี่ยใกล้โตแล้วครับเป็นด่างขาวส่วนบอลก็จะเริ่มผ่าเป็นไม้ด่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีมาแบ่งปันเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีเมืองชนครับเศรษฐีเมืองชนถ้าใครรับก็ต้นละ120 บาท เศรษฐีเมืองชนหน้านี้นะครับ120 บาทนะหน้านี้นะครับ มี ต้นนี้น่าจะเป็น องค์หญิงทอฝัน นะครับมีอยู่ 2-3 ต้นนะลองทักหามันได้นะองค์หญิงทอฝันมันก็ปล่อยให้นะ180 บาท180 บาทเดี๋ยวเขาป้ายนะ เดี๋ยวเขาป้ายอันนี้ดารานพรัตน์นะเหลืออยู่ในตู้น่าจะเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะ380 บาท380 บาทนะครับ ด่างแล้วนะแล้วมีทิพวารีนะผ่าแผงมาจากดารานพรัตน์นะ ทิพวารีนะ180 บาทนะครับ180 บาทนะ ทิพวารี มีบัวสวรรค์นะครับเนี่ยป้ายนะ บัวสวรรค์นะ160 บาทนะครับ160 บาทนะถ้าใครรับแจ้งมันได้เลยนะครับ นี่บอกอาจจะมีถ้าใครมีจำนวนมันอาจจะแถมไปให้นะครับผมอาจจะแถมให้มีนางรากสดนะครับจะเป็น เขาจะมีเขียวเข้มกับ น้ำตาลนะแต่ของบอลเป็นหน้าที่เป็นป้ายน้ำตาลนะครับเป็นป้ายน้ำตาลนะนางรากสดนะ บอลปล่อยอยู่ที่120 บาทรวมส่งถ้าใครรับก็แจ้งมันได้เลย นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะ อันนี้เป็นทับทิมทองนะโอ้ยังเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะครับ150 บาท150 บาทนะ โอ้นะนนท์อันนี้ลุ้นได้เลยนะครับอันนี้แอปด่าง120 บาทรวมส่งนะนนท์ต้นนี้ ใครรับนะครับ ใครรับหรือสนใจต้นไหนก็โทร หาบอลได้ที่เบอร์ 0816282752 นะครับหรือทักมาที่ ID Line @backball9 นะครับ backball9 ได้เลยนะครับผมก็ บอลจัดส่งแล้วก็ยังไงก็จะส่งเลขพัสดุไปให้อีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวพาชมต้นไม้นะครับ นะท้ายคลิปนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวยังไงบอลจะมาอัปเดต ก็ไม่ค่อยได้ลงขายเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้ลงขายเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวขายมันจะอัปเดตให้ดูนะครับ เนี่ยครับก็จะมีไม้ที่กำลังจะพัน เนี่ยครับบอลให้ดูนะต้นเนี้ยเป็นเพชรสุวรรณโชตินะครับที่ผ่าแผงออกมานะครับ ต้นเนี้ยเป็นไม้ที่ผ่าแผงเนี่ยครับเมื่อกี้มันพาไปดูแล้วครับนี่ต้นแม่เขาที่เป็นจอมนะครับ ใบเขาดกแบบ ขนาดเป็นจอมนะครับเนี่ยเหมือนกระทงเลยนะครับ อย่างเงี้ย สวยมากๆเลยนะครับผมสวยมากๆนะครับถ้าใครรับก็แจ้งบอลได้นะครับผมแจ้งบอลได้นะครับบอลมีจำนวนอยู่ นะครับผมสำหรับต้นนี้นะครับเพชรสุวรรณโชติผ่าแผงออกมานะครับ ผ่าแผงออกมา ทับทิมสุวรรณนะครับเป็นอีกชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับไม้เขายิ่งโตยิ่งสวยนะทับทิมสุวรรณนะ เดี๋ยวบอลจะมีไอ้หมื่นมี ทับทิมสุวรรณมีพรรัตนะมีมณีนพรัตน์มีรัชโลธรนะครับแล้วก็บุษลิน แดงอันดานะครับผม ไอ้หมื่นแล้วก็ น่าจะมีรัตนะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ออกมาอีกนะครับสีกาญจนามณีล้อมเพชร นะครับก็จะมีมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ นี่มีลูกไม้ด่าง บอลเก็บเพราะว่าบอลอยากได้ทรงใบเขานะครับเนี่ย นี่นะครับ สวยมากๆสวยมากๆแล้วก็มีลูกแล้วลูกก็ด่างนะถ้าใครสนใจลูกก็ทักหาบอลได้นะ250 บาทไหมนอนะครับยังไงก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะครับผมสวัสดีครับ